ก็สมควรอยู่ ทาตรงนี้แต่เอาผ้าปูฝั่งนี้นี่ครับท่านผู้ชม
เออมาครับว่ะจริงๆเก็บได้นะ เป็นไร
อันนี้คืออยู่เป๊ะเลยใช่ไหม
รู้แต่อย่าวันแค่มันแค่เล็กๆนี้เฉยแต่ไม่อยู่อีก เพราะว่าพุกมันไม่ถึงดิน นี่อ่ะเตรียมพุกไว้นี่
ถ้าจะฟุกถึงดินก็ต้องลงไปครึ่งเมตรนั่นแหละ ถูกปะล่ะ
โว้ย นี่พุกถึงดินไอ้เล็ก
เออเอาเหล็กถึงดินก็ต้องแหวกคอนกรีตออกไปดิ ถูกป่ะ
จ้าจ้ายอมแล้ว
เออ
ข้าพเจ้ายอมเลยเลย
บ้าเปล่าวะจะเอาถึงดิน เขามีคอนกรีต
อู้ นี่ พอนะ
เรียบร้อย